ขอแค่คอมโบโดนอะได้ทุกตัวแล้วว่า
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
สุดยอด
An enemy has been defeated. Onslaught.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว Bijan ปรับใหม่นะครับ 5-2 แรงขึ้นตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะมาดูหน่อยว่าแรงขึ้นขนาดนี้เนี่ยชุดเดียวเนี่ยไปเกิดเลยหรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลย ขอแค่คอมโบโดนอะได้ทุกตัวแล้วว่าต้องคอมโบให้โดนนะ
Blood.
ได้คิวเฉย
An enemy has been defeated.
มันก็ดูเบาลงนิดนึงนะแต่2-1อะดูยากว่ะ ดอยแค่อยากรู้ว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บิโลมัน ยังเก่งไหมแต่ดอยคิดว่าทำท่าเดิมไม่ได้ต้นเกมมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น หินแตกเอาหน้าหินเดียว
An enemy has been defeated.
ดีมาก
ไปได้ปะ
ถอย
เอา object นี้แทนแล้วมันไกลดิ ก็โอเคนะ damage ใช้ได้นะแรงอยู่หมายถึงว่าปึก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 สองชุดก็ไปเกิดนะ หมายถึง object เกิดได้ก็ ไวอยู่ ไปก่อน
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดอยกดมันปะไม่รู้เหมือนกันครับดอยเห็นว่าวงมัน จุดตกมาอาจจะไม่เหมือนกัน
An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy.
ยังแม่นอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
สุดยอด
หาทำนะแดใส่ดอย คือไม่ใช่อะไรคือเล่นเป็นไงตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้ว่าดาวถึงตายนะแดใส่อะ ปกติก็แรงแล้วบัฟมาแรงกว่าแรงขึ้นอีก เป็นตัวหนึ่งคอมโบหนึ่งผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว
An ally has been defeated.
ขี่ไป ต้องปล่อยวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้วะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
แนวอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้หยิบมันออกไปทีน่ารำคาญเหลือเกิน
โจมตี
สวัสดีครับ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาที่เดียว
Bloodbath. An enemy has been defeated.
Nice assist! Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
ตายปะ
Your team has destroyed a tower.
ตายอยู่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ก้อนหินก็โดนทุบได้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเค 1,400 เลย เห็นอันติตัวนี้แล้วกูนึกถึงอันติของโบบารอนเลยกูดาวคนละเรื่องเลยอันนี้อันติแบบ20 วิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โจมตี อิลูเมีย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
น่าต้องอติเข้าอ่ะ ข้อเสียคือถ้าเกิดมันเข้าไปกลางดงแล้วมันเปิดติไม่ได้นะเปิดยาก
Shut down.
Destruction and rebirth always coexist.
Your team has destroyed a tower.
ต้องหาทอนมาแต่ว่าทอนอ่ะโดนชุดเดียวตายเลย อยู่กลาง
As light is omnipresent. Take off from the airship! Set sail!
มันขัดเยอะมั้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Just you have defeated an enemy.
โดนแม่งหนึ่งคอมโบหนึ่งพันเกินมา หมดคอมโบเดียวแล้วหมดแม็กทุกทีเลย
Lost our homeland.
ตีได้ปะวะน่าจะลองดู
That scene will never be repeated again.
An ally has been defeated.
เหลือแค่เดียวเพื่อนไปเถอะ
ถอย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
skill ultimate
Dark Slayer has been defeated.
ยังไม่ พร้อม
เชนมา
Enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ร้อย
You have defeated an enemy.
ผมปลานีดเลยรอเรือชนแล้วซ้ำ
Your team has destroyed a tower.
จบได้ปะเนี่ย ได้อยู่นะ5 วิ ประทอนมันเคลียร์คีปได้อยู่ปะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ว่ะเพื่อนถอยมากัน
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
The more we learn about the universe, the more we realize how much we don't know.
เฮ้ยยังวิ่งตามกันเลยเหรอ
The ignition of the thruster!
อู้นิดนึงดาบวีกว่ะเสียดาย
There are those.
Infinite Slayer has appeared! Prepare for the final battle!
โดนเต็มข้อเลยวะเพื่อน
You have been defeated.
แตกนะ
An ally has been defeated.
แต่ว่าบิโลก็ยังดูเก่งนะแต่มันก็ดูเบาลงนิดนึงจริงแหละเมื่อก่อนเมื่อกี้ดอว่าไฮเตะจะตายก่อนได้ก๊อตก็โอเคมีวิธีแก้ทางไหม Bijan น่ะเหรอเอาแท้งไปรับรถครับถ้าแท้งบังรถได้ก็เรื่องก็จบครับรถของ Bijan ถ้ามันชนเต็มคอมโบคือตัวอะไรก็ตายครับแรงเกินแต่ว่ามันต้ององศามันต้องดีครับ
An enemy has been defeated. Onslaught.
คือโดนยังไงก็ตายเว้ยคือแบบโดนชนพร้อมเหยียบอ่ะถ้าเหยียบขึ้นยังไงก็ไม่รอดถ้า 2-3 ที มีแต่แท้งอ่ะที่รอดแต่แท้งก็รอดก็เกือบตายแรง ถ้าเป็น carry หรือ mage โดนก็คือสวดมนต์ fighter น่าจะเหลือประมาณ 10-20% อะ combo เนี้ยเต็มๆอ่ะนะแรงมากนะแต่มันต้องเป๊ะนิดนึงคือรถให้โดนเหยียบซ้ำตามโดน
Your team has destroyed
อันนี้ไม่ได้โดนหรอกแต่ว่าอันนี้เพื่อนเข้าตาม
An enemy has
เย่สวยๆ
Ace. Victory.
ก็ Bijan มั้ยแต่มันก็เก่งขึ้นนิดนึงไหมท่าสองมันดีขึ้นอ่ะ แต่บอกตอนนี้เล่นไม่พลาดนะพลาดดูไม่กี่ช็อตเองถ้าพลาดเยอะตัวมันก็จะอ่อนลงไปนะครับตัวมันแบบเป็นตัวโยนเข้าพลาดก็โยนเลยเข้าไม่พลาดก็เท่อยู่นะ damage 30เนี่ยทำเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ยนึกว่า damage สักประมาณแบบ15แล้วรอล้านเลยก็ทำได้เยอะอยู่นะทำตั้ง30นะครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Bijan ปรับใหม่เนาะดอยก็มองว่าปรับใหม่มามันก็ยังอยู่ rank A เหมือนเดิมครับความยากของมันก็คือต้องกด combo กดสูตรให้ติดเนาะ ulti 1ทุบตามให้โดนนะครับแล้วก็2ตี2ตี2ตีนะคือมันแรงมากอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น patch นี้หรือ patch เก่านะเพราะงั้นดอยมองว่ายังไงมันก็ยังเหมือนเดิมว่าสำหรับ Bijan นะเพราะงั้นไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรแค่มันแรงขึ้นเฉยๆนะก็ทำให้มันน่าเล่นมากขึ้นแต่ยังคงเล่นยากอยู่ดีนะสำหรับคนที่ไม่ใช่ main ดอยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ main เนี่ยดอยมองว่าเล่นได้นะปกตินะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน